แต่ว่าน้ำได้แม่มองอไอย่างไรบ้างกแม่โกหไงถูกไหมคะโกหกพวกคุณด้วยแหละพวกคุณโดนโกหกมันมีนมนไม่ได้เยะมากกนอ้าวเขาว่าน้ำเป็นนิ้เป็นปลาเลยพอเราทำแตเราบอกรื่องแรกเม่อกี้ว่าพวกคุว่าเฮ้ยน้ำไม่เป็นนะครับผู้ใหญ่กว้างๆหน่อยครับขออนุญาตนะขออนุญาตนะลดการละมิดขั้นรรยาบรร ว่ายนจะไรว่้ไม่เป็นแต่ว่ายน้ำได้ไม่ได้็่าดเ่โหไงถกไหมคะโกพวกคุณด้วยแหละพวกคุณโดนโกหกว่าได้ม็ได้อ้าวเขาว่ายน้ำเป็น้วเป็นปลาเลยโทรศัพท์เดบอกว้ม่อม่ว่าเย่าย้ไม่เป็นนะครับของกว้างหครับไปช่วยาอ่าย้ไม่เป็นมือถืแม นอครับนอยนเล่อกหได้ไมมนครับปได้มือถือทั้งหลายครับน้องครับน้องครับปล่อยหน่อยครับป่อยได้แค่นี้เลยครับพี่มันติดเราถอลงไปเลยครับออกมาเลยครับถานึ่งไอ้วิดีโอมาตมัแม่ครับ

ไปทำเอกสารเรื่องเรื่องงมกอนนะคะแม่คะเรื่องการประกันนประกันตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ารายละเอียดประกันผู้วขออนุญาตนะขออนุญาตขาขาขาขออนุญาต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 นะขออนุญาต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  ขอญาตครับขญาตครับขอญาตครับขอญาตญาตครับแม่นงไหนน้าอยัเครับเปิดเปิดประตูให้หน่อยครับเปิดประตูข้างข้หนอประตูข้างนู้นหน่อยเาิป่ะรับไปอ่ะครับแล้วคุยคุยได้ไขอตยประตูขอบคุณครับ